สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ วันนี้นะคะจะพาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีกับครอบครัวน้องครีมนะคะแล้วก็ครอบครัวน้องดาวเรืองนะคะ จะพาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะไปทำบุญที่วัดนะคะนำยอดนะคะ ไปถวายที่วัดกันค่ะท่านขานะคะณวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะอาอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกทุกท่านนะคะ อ่าก็ อ่า ขออนุญาตนะเอ่ยรายนามนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะคะอ่า เอฟ ซี บ้านนะคะครอบครัวน้องครีมนะคะก็ สาธุบุญนะคะ คุณมณีรัตน์สุตานะคะ คุณแม่อิม คุณแม่โมโมเฮาคุณแม่ยานะคะ คุณแม่เกษาสุขคำนะคะ คุณแม่ส้ม คุณแม่สมพรพักวรานันท์นะคะ คุณแม่นัทนรีนะคะ คุณแม่จันแดงสุดศรีพร้อมครอบครัวนะคะ คุณเพนจันรุ่งแสงนะคะนะคะ ก็ รวบรวมยอดของ เอฟ ซี น้องครีมทั้งหมดนะคะ สองพันแปดร้อย คะแนนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ นะคะทุกท่านนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะ รายนามต่อไปนี้นะจะเป็น เอฟ ซี ของน้องดาวเรือง Family นะคะ ก็จะมีคุณมณีรัตน์สุตานะคะ คุณแม่แดง คุณแม่เนยและครอบครัวนะคะ คุณแม่กุ๊กไก่ คุณแม่ส้มจี๊ด คุณจิ๋ว คุณแม่ส้ม คุณแม่นัทนรี คุณแม่จันแดงสุขศรีพร้อมครอบครัวนะคะ ร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ช่วยบอกบุญต่อๆกันนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะนะคะ ยอดทั้งหมดของ เอฟ ซี น้องดาวเรืองนะคะ สองพันเก้าร้อย คะแนนค่ะ เดี๋ยวแม่แก่นนะคะ จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จะพาน้องครีมนะคะ คุณพ่อโดโด้แล้วก็น้องดาวเรืองนะคะ ไป ทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะคะ เป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ น้องดาวสามารถผ่านจุดนี้ไปได้หรือเปล่าครับท่านจ๋าขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เลย
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในวัดแล้วนะคะ นิ่งๆนิ่งๆค่ะหนูยืนไม่ได้หนูจะเดินไปหา ถ่ายวิดีโอนะลูก แก เออเออปะ อ่าอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวจะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
นำยอดมาถวาย นำยอดผ้าป่ามาถวายกับท่านเจ้าวาดคณะนะคะ แล้วก็ทางทีมคณะกรรมการที่วัดนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะนะคะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุกนวัตโก สิริวัตโกยะสวัตโกบลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะพุทธโรเทวราสุ
ชาอินสำราญ
เสร็จสิ้นพิธีกรรมภายในวัดนะคะเดี๋ยวเราไปรับชม
นะครับได้ปัจจัยร่วมอนุโมทนาสร้างอุโบสถ
บรรยากาศภายนอกนะคะน้องดาวน้องครีมแล้วก็คุณพ่อโดโด้กันเลยค่ะ
ห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็คณะ ได้รวบรวมปัจจัยร่วมบุญงานประจำปีอีกห้าพัน
เป็นไงบ้างดาว
บาทก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อาหมูสวัสดีค่ะก่อนเป็นยังไงบ้างลูก ไหน
อาชุดต่อไปเป็นคณะบ้านโคกสว่าง
ไหน ฮึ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  ฮึ
เชิญสังจุ
หมดแรงแล้วเฮ้ย
สังจุจึงคณะเลยเด้อ
หมดแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบอกว่าหนูหมดแรง
เราเห็นบุญถวาย
อ่าอ่าใครบอกว่าหนูหมดแรงอ่าใครบอกว่าหนูหมดแรงค่ะ
ปัจจัยปันวัดเด้อและจากนี้จาดู
หนูยังมีแรงค่ะนะคะ
เชิญเชิญเชิญ
อ่ะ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 หมูอ่ะหมูอ่ะหมู เสร็จสิ้นภารกิจสายบุญค่ะนะคะ ก็ ขอบอนุโมทนาสาบุญทุกท่านนะคะ ขอบคุณไอติมนะคะอะไรหวานๆจากคุณแม่แอนะคะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ